ข่าวแรกของเราวันนี้นะพาคุณผู้ชมร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณอาชรินทร์ นันทนาครไปสู่สัมปรายภพเป็นครั้งสุดท้ายด้วยกันนะคะเมื่อวานนี้เวลาประมาณ 17:20 น.ที่วัดธาตุทองพระอารามหลวงได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพของคุณอาชรินทร์ นันทนาครศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงที่ได้ถึงแก่กรรมไปเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีครอบครัวเพื่อนพี่น้องลูกศิษย์ลูกหาในวงการบันเทิงเดินทางมาร่วมไว้อาลัยคุณอากันอย่างมากมายท่ามกลางบรรยากาศความโศกเศร้าคุณอาเพชราภรรยาของคุณอาชรินทร์ก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกหลังจากที่สูญเสียคนรักไปว่าตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ครองรักกันมาคุณอาชรินทร์เนี่ยเป็นคนที่อบอุ่นมากเจอหน้ากันก็จะพูดคุยกันตลอดที่สำคัญเวลามีอะไรไม่เข้าใจก็มักจะโอบกอดกันอยู่เสมอนะคะยอมรับเลยว่าตอนนี้ยังคิดถึงคุณอาชรินทร์มากๆเวลานึกถึงก็ใจหายอยู่ตลอดยังนอนหลับได้ไม่เต็มอิ่มหลับได้ไม่เต็มที่หลับหลับตื่นตื่นอยู่ตลอดแต่สิ่งที่ช่วยเยียวยาจิตใจได้ก็คือลูกๆหลานๆนี่แหละค่ะดีใจที่พวกเขารักและสามัคคีกัน
ดีใจภูมิใจค่ะ ที่พวกเราสามัคคีกันนะ แล้วก็ยินดีทำเพื่อคุณตาเพื่อคุณพ่อกันเต็มที่อะค่ะ ไม่รู้ พอเจอหน้ากันก็ต้องพูดกัน ต้องทักทายกัน แล้วก็ เวลามีอะไรที่ ไม่เข้าใจกัน ก็กอดกันเราก็หายแล้ว คิดถึงคิดถึงค่ะ คิดถึง แล้วก็ใจหายด้วย ยังใจหายแวบๆอยู่ตลอด
อืมคุณอาแกก็มีความผูกพันกันน่ะนะคะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องปกติที่จะใจหายนะคุณผู้ชมนะ
อืม ค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะกับหลานสาวของคุณอาชรินทร์ทั้งสองคนคุณแหวนแหวนและน้องหวายก็ได้พูดถึงคุณตาเป็นครั้งสุดท้ายว่าทุกคนรักและภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกหลานของคุณตาอยากให้ผลงานและสิ่งที่คุณตาสร้างอย่างเพลงลูกกรุงเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆไม่อยากให้หายไปพร้อมกับคุณตาถึงแม้ว่าคุณตาจะจากไปพวกเราเองก็อยากจะสืบสานอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ต่อไปเรื่อยๆต่อจากนี้ก็จะพยายามเป็นกำลังใจให้คุณยายแล้วก็เข้าไปหาไป entertain คุณยายอยู่บ่อยๆค่ะ
อยากจะบอกคุณตาว่าคิดถึงแล้วก็จะ ช่วยดูแลคุณยายนะคะ
อืม
หนูก็พยายามเป็นกำลังใจให้คุณยาย แล้วก็เวลาเจอกันหนูก็จะเข้าไปทักทายแล้วโอบกอดในฉบับของหนู
โหภูมิใจนะคะ คือต้องบอกเลยว่าเราก็ภูมิใจกับคุณตามาตลอด ภูมิใจแล้วทุกคนภูมิใจมากๆที่เกิดมาเป็นลูกแล้วก็เป็นหลานคุณตาชรินค่ะ
ส่วนเรื่องอัฐินะคะทางครอบครัวบอกว่าจะนำไปลอยอังคารที่จังหวัดสมุทรปราการแต่ยังไม่สามารถสรุปวันลอยได้แบบชัดเจนนะคะซึ่งคาดว่าไม่เกินต้นเดือนธันวาคมนี้อย่างแน่นอนนะ
ค่ะคุณผู้ชมดูตามภาพคนหลั่งไหลไปไว้อาลัยเนาะ
ใช่ค่ะเยอะมาก
ส่งคุณอาไปครั้งสุดท้ายเยอะมากจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
คุณผู้ชม